SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ SK 999 สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมกายพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่าสินค้าที่คุณขวัญชัยปิยทัศน์นะครับกรรมการบริหารบริษัทเคมาร์เก็ตติ้งเวิลด์จำกัด ได้เฟ้นเลือกหานวัตกรรมใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมคืออะไรกันแน่คุณขวัญชัย
ครับผมจริงๆแล้ววันนี้ต้องยอมรับผมไปดูสินค้าเนี่ย
ครับ
คือไปจัดแสดงสินค้าแล้วก็ต้องการหาผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรไทย คือบ้านเราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีอาจจะยังไม่
มันล้าหลังอยู่
ล้าหลังใช่ดังนั้นก็เลยไปอันดับแรกก่อนไปขอคัดสรรผลิตภัณฑ์มาเพื่อคนไทยนิดนึงก่อนนะขออนุญาตจับนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์เรียกว่าขยายครับ
ครับ
ขยาย เป็นสามารถต่อเข้าคอมนะครับต่อเข้าคอม
โม้ป่ะไม่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ไมค์พี่
ไม่ใช่ไม่ร้องเพลงนะ
ไม่ใช่
ไม่เนี่ยมันหลอกกันป่ะเนี่ย
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าตัวนี้มันเป็นหน้าเลนส์ครับพี่หน้าเลนส์เปิดปุ๊บเนี่ยเราเอาใบพืชนะครับเดี๋ยวต้องวันหน้าจะเอาใส่ต่อจอให้ดู
ครับ ต้องทดสอบให้ดู
ครับผมเอาใบพืชเนี่ยนะครับมีการฉีดขออนุญาต
ดึงใบนึง
ยืดใบ
อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะ
ไม่ใช่ของจริงนะครับใบพืชเนี่ยจะเป็นสิ่งเขาเรียกว่ารวมเอาลงครัวของพืช
รวม ครัว
เป็นธาตุอาหารของพืชและการฉีดสารอะไรต่างๆไปเนี่ยจะไปอยู่ที่เนี่ยเห็นนะครับเห็นชัดเจนเลย
ผลิตอาหารน่ะ ครับ
นะครับส่วนของใบพืชจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเราก็จะไม่รู้ว่าพืชเนี้ยมันเจ็บป่วยไหม
ครับ
มันมีโรคไหมมันได้รับธาตุอาหารครบถ้วนไหม
ครับ
มีใครมาบอกเราว่ายานั่นดีอันนี้ดีฉีดเข้าไปแล้วพืชนำไปใช้ได้ดังนั้นบางทีเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ครับ
แต่ถ้าเอาฉีดแล้วเอาตัวกล้องตัวนี้เป็นกล้องนะครับกล้องขยายนะครับ
เป็นกล้องขยาย
ขยายมากถึง 650x 650x ขยายเซลล์ออกมาเลย
โอ้ เห็นรูขุมขนหมดเลย
เห็นหมดละเอียดเลยครับเห็นเซลล์เห็นปากใบพืชเลยใครส่องไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลย
ปากพังงาพังงามี
ไม่ใช่ไม่ได้อ้าเหมือนคนพี่พืชปากไม่อ้าครับ
วันนี้เคยนึกภาพออก
ส่องไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าพืชเนี่ยมีธาตุอาหารในนี้ไหมมีเซลล์จะขยายถูกออกมาให้เห็นเลย
ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดใครไปบอกเราว่า
อืม
มีปุ๋ยดียาดีฉีดแล้วเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนี้
ครับ
ได้ผลอย่างนั้นผลอย่างนี้ถ้าเอาตัวนี้ไปตรวจจับเนี่ยเห็นเลยครับพี่
เอาตัวนี้ไปวัดก่อน จะได้ไม่เสียรู้เขา
ไม่ต้องเสียรู้เขาตรงนี้เป็นสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์กับเกษตรกร
ครับ
ของคนไทยเราวันนี้เราก็เลยสั่งเอามาให้ทีมงานของบริษัทฝ่ายขายตัวแทน
เคมาร์เก็ตติ้งเวิลด์
จัดจำหน่ายที่จำหน่ายปุ๋ยน้ำ
กับร้านค้าแหละ
ร้านค้าของเราเนี่ยมีคนละตัวเลย
ร้านละตัว
ละตัวเลยกรณีที่พี่น้องเกษตรกรมีปัญหาเรื่องพืชเราจะได้ธาตุอาหารไหมอะไรไหมเอามาส่องเลยครับปุ๊บ
สนใจ ส่องเลย
อย่างนี้เห็นเลย
ถ้าอยากได้ครอบครองของตัวเองก็ติดต่อร้านค้า
25,000 25,000ครับ 25,000
ติดต่อร้านค้าบางคนมีพันไร่อ่ะ ต้องการเนี่ยใช่ไหม
ต้องการตัวใช่ไหมถ้าเป็นเกษตรกรถ้ามีไว้ดีไหมดีครับการโดนหลอกไงครับกรณีใครมาบอกเราว่าเป็นอย่างนั้นเป็นงี้ปุ๊บเอ้ยถ้าฉีดเข้าสู่โครงสร้างพืชแล้วไม่เข้าโดนนะเว้ยอย่างเงี้ยถามว่าบริษัทนั้นถ้าไม่ดีจริงจะกล้าไหม
ต้องการตรวจสิ ดีสิ ก็ใช่สิ ไม่กล้า
ไม่กล้าถ้ามีเครื่องนี้มันป้องกันเนี่ยยิ่งกว่ารปภ.อีกนะเนี่ย
ป้องกันเลย <laughs> ใครจะมาลักไก่ขายไม่ได้
สุดยอดมาก ไม่ได้เราจะไม่ถูกหลอกอีกแล้วเห็นไหมว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลแล้ว
ไอ้ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้มาขายมาพูดให้ฟังเพราะเครื่องหนึ่งก็20,000
มาพูดให้ฟัง
กว่าบาท
20,000 กว่าบาทแต่ถ้าวันนี้เราจะกำลังจะได้รับอนุญาตเป็นผู้จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับเป็นทั้งวิดีโอและภาพนิ่งขยายเก็บไว้เลยนะครับเข้าคอมเลยนะโกหกไม่ได้เป็นหลักฐานทางกฎหมายเลยนะ
ครับ ครับ
ใครจะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นสินค้าที่ใช้แล้วเห็นผลเนี่ยไอ้ตัวนี้ส่องเข้าไปตรวจจับด้วยภาพทั้งวิดีโอเลย
ครับ
แล้วบันทึกคนขายได้ด้วย
เห็นชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยนี่คือสิ่งที่เรานำมาแล้วกำลังจะเป็นผู้
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
ขออนุญาตจัดจำหน่ายอยู่แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย
รอสักพักหนึ่ง
brother ไม่น่าจะเกินสัก40 วัน
40 วันก็ปีหน้าแล้วกันนะเป็นของขวัญปีใหม่
ปีหน้าก็ได้ปีหน้า ถ้าใครอยากได้ก็โทรมาที่ศูนย์ call center กันแล้วกันสั่งจองล่วงหน้าได้แต่วันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรา
ครับ ค่ะ
ไปชนะเหรียญทองมาเราได้เหรียญมาแล้วเราได้รับการยอมรับจากทั่วโลกแล้วเกษตรกรไทยยังไม่ได้ใช้สินค้า
ครับ ก็ไม่เป็นไรก็ไล่ละ400 กิโล
อะไรนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ก็ยืน400ต่อใช่ไหม
ถ้าไม่อยากได้ผลผลิตเท่าจีน 2,000 ใช่ไหม
2,400 โล
2,400 กิโลต่อ1ไร่
ครับผม
ก็จึงปลูกแบบเดิมๆก็ไร่ละ400
ก็
กิโลเหมือนเดิม
นะครับกำไป
แต่เปลี่ยนใจดีที่สุด
ไม่ต้อง เปลี่ยนดีกว่าครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวแพงไง
มาร่วมฉลองกันดีกว่า ข้าวแพงครับผม
รับจำนำ 13,000 15,000 ต้องรีบสร้างเพิ่มผลผลิต
15,000 แล้ว โอ้โหถ้าได้2 ตัน 30,000 รวยไหมล่ะ
โอ้โห
รวยเลย
อื้อเลยคราวนี้
ทำยังไงดีวันนี้
ครับ
บริษัท K Marketing World นะครับในผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี HK99
ครับ
เลยจัดฉลองครั้งยิ่งใหญ่ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฉลองโลก
ฉลองโล่
ความสำเร็จของคนไทย
เหรียญทอง
อยากให้คนไทยได้ใช้วันนี้เป็นชนิดว่าแคมเปญพิเศษขวดเล็ก
ทำอะไร
100 ซีซี100 ซีซีนะครับ100 ซีซีราคาเพียง599 บาท
เอ้ย100 ซีซีขนาดไหน
100 ซีซีฉีดได้ 3 ไร่
ขวด กระทิงแดง
ขวดหนึ่งกระทิงแดงนะ
3 ไร่
3 ไร่
ราคาอะไร
นะครับ 599 บาท
599 บาท
วันนี้เฉพาะวันนี้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นซื้อ1ขวดแถมฟรีให้อีก1ขวดเลย
อะไรโปรโมชั่น10 กว่าวันเอง
อะไรพี่แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วไปฉลองอะไรกันนานขนาดนั้นหรอ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ซื้อ1ขวดเล็กแถมอีก1ขวดเล็กตกแล้วตกขวดแล้วเท่าไหร่ถั่วเฉลี่ยเหลือ300 บาท
โอ้ถูกมาก
ถูกที่สุดในโลกแล้ว
3 ไร่เองนะ
3 ไร่
ขวดเดียว
300 ถ้าไม่เชื่อก็ไปขอจับมือกับใครจูงกันไปเลยครับไปขอซื้อที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านเลย
300 3ไร่ ที่พูดเนี่ยนะโทรมาสอบถามมาได้แต่เราไม่มีขายหรอก
ได้ เราไม่ขายเราจะบอกร้านว่าใกล้บ้านท่านคือร้านไหน
ร้านค้าอยู่ตรงไหนอะไรต่างๆพวกนี้
หรือว่าอยากจะไปซื้อที่สหกรณ์และธกส
ครับ
ยานนี้ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากผมไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมหัศจรรย์มากขนาดไหนวันที่ 16 หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเราไม่ได้มาพูดกันแค่นี้เราไม่ได้ออกกันแค่เคเบิลทีวีเราไม่ได้ไปรับโลกบางนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
มีอะไร ครับ
ครึ่งหน้าเต็ม
สีสี
สีสีครึ่งหน้ากับ
เพื่อโชว์ว่าของเรานี่ได้รับโล่จริง
ไปรับโล่มาจริงเป็นเหรียญทองจริง
ครับ
วันที่ 16 นะครับเช้าวันที่ 16ต้องมีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐดูด้วยโอ้โหเอาวันหวยออกเนี่ย
16 วันนั้นหวยออกเนี่ย ต้องรีบซื้อนะ
ไม่ต้องไปดูหวยแล้วดูนี่ดีกว่า
ไม่ต้องรีบต้องรีบซื้อเดี๋ยวขายดี
ซื้อเนี่ยได้ของแถมซื้อหวยไม่รู้ถูกหรือเปล่าเลย
ไม่รู้หนังสือพิมพ์มาขายดีวันนั้นต้องรีบซื้อเลย
ใช่ไหมครับ แน่นอนเลยวันนี้
เก็บไว้ดู
เป็นโปรโมชั่นพิเศษจริงๆครับโปรโมชั่นพิเศษจริงๆอยากจะบอกว่าไม่มีอะไรจะให้แล้วอะไปจีนมาก็เต็มที่แล้วไป
ครับ หมดตัว
ไม่ถึงกับหมดตัวแล้วพี่เอาไปว่าเราเลี้ยงกันเต็มที่กันแล้วกัน
เรื่องเต็มที่แต่เรื่องการกินอาหารนะ
ครับผม
ต้องยอมว่าคุณขวัญชัยไม่รู้จัดฉากว่านะ
ทำไมฮะ
โอ้โหเลี้ยงเต็มที่
กุ้งมังกรตัวเท่านี้
มังกรไม่ว่านะบางที ติดใจอย่าง
อะไรฮะ
ปลาเขาเลิกกินแล้วเพิ่งมาเพราะว่าสั่งอาหารที่โอ้โห
ปลาโอ้โหปลา ใช่ไหม เต็มโต๊ะ <laughs> ปลามาทีหลัง
บอกคืนได้ไหม
ปลากลับไปไม่ได้แล้ว
เขา ไม่ได้ไง
มันนึ่งมาแล้วไงพี่
คนกินยังจะอ้วก
เดี๋ยว
มันเยอะ
ปลาอะไรพี่ปลาอะไร
ปลาอะไร
ปลาตาเดียว
ปลาดาวเดียว นี่คือมันคุณขวัญชัยเนี่ยบอกตัวนะผมนี่ไม่อยากไปเที่ยวด้วยนะ
ครับ ครับ
ไปทีไรนะน้ำหนักเพิ่ม3
เป็นไงพี่
กิโล ปกติผมจะพยายามรักษาหุ่นนะ
อาหารบนโต๊ะใช่ไหมพี่
โอ้โห
กุ้งหมึกกุ้งหอยปูปลา
ครบเซต
ครบเซตเลย
เฉพาะหอยกาบ
หอยกาบโอ้โห
เป็นหอยกาบป่ะโอ้โหหอยกาบใหญ่นะ
บ้านเราน่าจะมีสักตัวนะ
เนื้อมันแน่นมากเลยนะ
โอ้โหตัวโอ้โห
พูดท่านผู้ชมนะ
ครับน้ำลาย
ในที่สุดตอนนี้ SK99 กำลังโปรโมชั่น
ครับ ครับ โปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นจัดเต็มจัดหนักถึงสิ้นปีนี้นะครับคือวันที่สิ้นปีหมายถึงที่28นะครับ
ครับ
วันนี้ถึงที่28สำหรับขวดท้าให้ลองท้าให้รวยเลยแล้วกันรุ่นนี้ก็เป็นโปรโมชั่นแค่นี้พอหลังปีใหม่อยากซื้อก็ขวดละ599
ครับ
บาท
ครับ
ช่วงนี้เป็นการฉลองนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับคนไทยช้อมฉลองโล่เลย
ครับ
หาซื้อได้ร้านค้าใกล้บ้านท่านและร้านค้าที่ติดตามข่าวสารของเรายังไม่กล้าตัดสินใจที่จะรับสินค้าเราไปจัดจำหน่ายวันนี้ท่านช้าไม่ได้แล้วนะครับท่านช้าไม่ได้แล้ว
ครับ
เป็นนาทีทองนะครับนาทีทอง
เพราะตอนนี้สั่งจองล่วงหน้าเข้าไปแล้วอ่ะ
เพราะว่าโปรนี้เราปล่อยถึงวันที่28ถ้าร้านไหนจะลงเท่าไหร่ก็ลงเลยเพราะไอ้ลงขวดเล็กปุ๊บเนี่ยมันจะกระจายสินค้าได้ง่าย
28 ต้องรีบ ฟุบเดียวเอง
โอ้ฟึบเดียวเลยนะครับลูกค้าก็อยากใช้ลูกค้าก็อยากซื้อขวดละ 300เนี่ยผมขวดละ599ซื้อ1 แถม1มันก็เหลือประมาณ300
ครับ 99
บาทนั่นเอง
ครับ
นะครับวันนี้ต้องบอกเลยต้องมีแล้วที่ร้านท่าน เพราะผลิตภัณฑ์ที่ชนะเลิศของไทยดังที่สุดนะตอนนี้
ครับ
ต้องบอกว่ารัฐบาลจีนตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากเราไปฉลองกลับมาเนี่ย ตอนนี้รัฐบาลต่างๆเชิญออกไปเซ็นสัญญาวันจันทร์ที่จะถึงนี้เซ็นสัญญาหมายถึงว่าที่โน่นเนี่ยเขามีกลุ่มนายทุนใหญ่ที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเข้ามาเป็นเซ็นสัญญากับเรา
เขาเชิญไปอีกนะ ครับ ที่สำคัญหลังจากกลับมาจากจีนได้รับโล่เหรียญทองมาเรียบร้อยจัดงานใหม่สดๆร้อนๆเลย
ครับโล ครับผม ฉลองเลยฉลองเลยครับให้กับตัวแทนจำหน่ายครับโอ้โห
เป็นไงตัวแทนจำหน่ายร้านค้า
สนุกสนานอื้อหึงเลยเราก็เลย
ผมงงมากนะคนมาเท่าไหร่เมื่อวันก่อนเนี่ย
500-600ครับผม
โห
แน่นมากเลยเขาดีใจครับเขาดีใจครับ
นี่เขามาฉลอง เขาดีใจคือมาฉลองนวัตกรรมใหม่ไง
ฉลอง โลกครับจัดฉลองโลกครับ
มาเต็มไปหมดเลย
ครับมาด้วยใจเราก็กลับไปเต็มแม็กเหมือนกัน
บางคนเนี่ยโมโหมากไงโมโหอยากได้ของ
ครับผม อยากได้ของ
เพราะที่นี่เขาไม่จำหน่ายในสถานที่นี่
ในเป็นขวดเราไม่มีขายอยู่แล้ว
เขามาจัดงานเพื่อให้รู้ฉลองโลก
ใช่ ใช่
เขาไม่ได้มาขายอะไรต่างๆบางคนก็ต้องทำความเข้าใจสักนิดนึง
ครับ ครับผม
บางคนอาจจะบอกว่าปล่อยข่าวเอาไปเล่ขาย
เออไม่ม
มีไหีม
มั่วฮะพวกนี้มั่วฮะ
บางทีอาจจะมีลักไก่เปล่า
ไม่มีโอ้โหกระแสขนาดนี้ขายเป็นลังส่งไม่ทันเลยรัฐบาลเนี่ยตอนนี้มาเนี่ยฮะเวียดนามเอ่ยกัมพูชาเอ่ยพม่าเอ่ยเซ็นหมดแล้ว
ตอนนี้
โอ้โหพี่คิวยาวเลยอ่ะ
<laughs> ตาย
คิวยาวจริงๆเดี๋ยวเอาใบสั่งจองมาให้ดูดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าใบเซ็นสัญญาดีกว่า
ผมว่านะโรงงานผลิต เดี๋ยวงวดหน้า เราจะมาให้ดูแต่เทปนี้
เทปหน้ามาให้ดูเลย
เวลาหมดสิ
โอ้โหเสียดายแย่เลย
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดหน้าท่านผู้ชม
ครับ
งวดหน้าผมและคุณขวัญชัยจะมารายงานเกี่ยวกับข่าวเกษตรแนวใหม่ทุกแง่ทุกมุมให้ท่านผู้ชมได้รับทราบก็เลือก
อย่าลืมโปรผมล่ะ
ติดขอบเวทีวันนี้
อย่าลืมโปรผมล่ะ
เราสองคนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ